เริ่มแล้วไรอัลกาจบัณฑิต ซุ่มเข้าห้องอัด เตรียมส่งเพลงแรกในชีวิต ที่ห้องอัดเมธีเนตรทิพย์ย่านนทบุรี ได้เผยภาพ นักร้องขวัญใจมหาชน ไรอัลกาจบัณฑิตจำปาสินศิลปินค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ด ซุ่มเข้าห้องอัดเพลงใหม่ป้ายแดง เพลงแรกในชีวิตของหนุ่มไรอัลหลังจากที่แข่งขันรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค มาเป็นเวลานาน จนครองแชมป์ 193 สมัย โดย Facebook เมธีเนตรทิพย์ได้เผยภาพไรอัลพร้อมข้อความระบุว่า ฝากติดตาม 4 เพลงใหม่ ขอบคุณยุ้งข้าวครับ หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ถามว่าไรอัลไปอัดเพลงเหรอ เมธีตอบว่าครับ รอติดตามนะครับทำเพลงใหม่ครับ ไรอัลนี่ขวัญใจแม่ยายผมเลย ตัวจริงน้องน่ารักมากจ้า วันนั้นได้ยินว่าไปร้องในห้างแถวปทุม จะให้ผมพาไปดู พอดีผมออกกะดึกไป หลับยาวไม่ได้พาไป เรียกว่าการเข้าห้องอัดเพลงแรกของไรอัลครั้งนี้แม่แม่แฟนคลับต่างพากันรอติดตามอย่างใจจดใจจ่อรอผลงานเพลงที่จะปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกัน ซึ่งการเข้าห้องอัดครั้งนี้ก็มีหม่ำจ๊กมก ผู้บริหารค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดดูแลการผลิตอีกด้วย จุดเริ่มต้นของการร้องเพลงไรอัลเป็นคนขี้อายมาก มักจะร้องให้เพื่อนที่สนิทฟัง เวลาอยู่คนเดียวก็ชอบร้องเพลง โดยเฉพาะในห้องน้ำถือฝักบัวแล้วก็เปิดคอนเสิร์ตไปตามสไตล์เด็ก เวลาอยู่ในบ้านคนเดียวก็จะตะโกนร้องเพลงในบ้าน ด้วยความที่พ่อเป็นนักร้องคาเฟ่เก่า ก็เลยพอมีวิชาบ้าง เลยฝึกให้ร้องเพลง จุดเริ่มต้นที่มารายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค ตอนนั้นครอบครัวเริ่มขัดสน และก็มีหนี้ก็อยากจะมาปลดหนี้ให้กับครอบครัว วันแรกที่ไรอัลกาจบัณฑิตเข้ามาประกวด ใช้เพลงของโง่อีกสักครั้งของแจ็คธนพล ทั้งนี้ไรอัลกาจบัณฑิตถูกยกให้เป็นลูกชายแห่งชาติ กับการที่สร้างสถิติครองแชมป์รายการไมค์หมดหนี้มาอย่างยาวนาน โดยจากข้อมูลของรายการเจ้าตัวมาแข่งขันครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน 2564 ด้วยความตั้งใจที่จะปลดภาระหนี้สินให้กับครอบครัว ซึ่งได้นำบ้านไปจำนองไว้ ไรอัลกาจบัณฑิตถือเป็นศิลปินหนุ่มดาวรุ่งอีกคนที่น่าจับตามอง บนเส้นทางของการเป็นศิลปิน มีแม่แม่แฟนคลับคอย support และตามให้กำลังใจจำนวนมาก โดยครั้งที่ไปงานคอนเสิร์ต เมื่อวันที่ 18 มิถุนายนที่ผ่านมาไรอัลได้เดินทางไปร่วมแสดงคอนเสิร์ตที่จังหวัดราชบุรี โดยไรอัลโพสต์ว่าขอบคุณงานราชบุรีมากๆนะครับ ชื่นใจและปลื้มใจมากๆครับ วันนี้มีความสุขมากๆเลย ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะครับ ที่มาให้กำลังใจกันอย่างแน่นหนามากๆเลยครับ ขอบคุณพี่ๆนักดนตรีด้วยนะครับ ขอบคุณทั้งผู้ที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังนะครับ รักทุกคนครับ พบกันงานหน้าที่พิษณุโลกครับ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับที่นี่ลูกทุ่งด้วยนะครับ